スタンドアンドドロー、闘願炸裂、俺様ビクトリー。めっちゃボトラービクトールに俺様大ゾーン絶対無敵の超絶戦士、鋭き刃で希望の未来を切り開け。超俺様ストライドジェネレーション。
絶対
สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยครับผมอยู่ช่องเซเลน แล้วอยู่เกม Vanguard Zero เองครับผมนะแล้วคราวนี้เราก็มาอยู่ใน อีเวนต์ของ ClanFightChallenge โนวาแกปเปอร์เองครับผมนะซึ่งนี่ก็เป็น แอดไฟเลนรอบที่2แล้วครับผมของโนวาแกปเปอร์ผมนะที่มาในครั้งนี้เองครับผมนะ โอเคซึ่งเดี๋ยวพอมาดูอีเวนต์ครับผมนะก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจครับผมนะ ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมนะโอเคครับผมนะก็ไปดูเลยครับผม มาดูที่วิธีการเล่นนะครับผมนะ ก็วิธีการหาตัวผมนะมาใช้ในอีเวนต์นะผมนะเราก็ต้องมาสู้ใน character fight นะครับผมนะเพื่อที่เราจะได้ตัวมาผมนะเสร็จเราต้องใช้ stamina เองผมนะในการเล่นซึ่งถ้าเกิดเรามี stamina เยอะนะครับผมนะเราก็จะได้ตัวเยอะเลยผมใช้ในการเล่นอีเวนต์นั่นเองครับผม แล้วก็เราเล่นอีเวนต์ผมเราก็จะได้แต้มนะผมนะแล้วก็แต้มไม่ได้ผมนะจะเอาไว้ใช้ในการได้ไอเทมนะผมนะในร้านค้าของอีเวนต์นั่นเองแล้วก็จะมีการจัดอันดับนะครับผมนะ ซึ่งเราก็จะได้ของรางวัลนะผมนะตามอันดับของเราผมนะหลังจบอีเวนต์นั่นเองก็มี boost skin นะผมนะซึ่ง boost skin ก็จะเพิ่มแต้มผมนะในการเล่นของเราไป 1.5 เลยนั่นเองแล้วก็เราก็มีโอกาสเจอแบ็คเวนกาโร่นะผมนะระหว่างที่เราเล่นอีเวนต์นั่นเองผมนะ ซึ่งถ้าเกิดเราเอาชนะแบ็คเวนกาโร่ได้แล้วผมนะเราก็จะ ได้แต้มผมนะคูณ3จากแบ็คเวนกาโร่เองเรายังสามารถใช้ตัวสคริปต์นะผมนะในการข้ามอีเวนต์ผมนะเพื่อทำให้การเล่นนั้นรวดเร็วขึ้นได้เองครับผมนะ ซึ่งแต่ถ้าเกิดเราเจอบอสผมนะเราจะไม่สามารถใช้ตัวสคริปต์ได้เองผมนะเราต้องสู้เองหรือว่าใช้ auto fight ได้เองผมนะ ซึ่งบอสจะปรากฏก็ต่อเมื่อ เรา level up ของผมนะ ไปเป็น stage นั่นเองผมนะเราก็จะเจอ บอสของเจ้าของ clan อีเวนต์นั่นเองให้ผมแล้วก็มาดู boost skin นะผมนะที่ใช้ในอีเวนต์ครั้งนี้เองผมนะ ก็จะมี UC skin นั่นเองครับผมนะก็จะมีของมามารุผมนะมีของเคมีของซูเนโตะแล้วก็ของคาวนั่นเองครับผมนะ สี่ skin นี่ก็เป็นที่เอาไว้ใช้ในอีเวนต์นั่นเองผมนะเพื่อเพิ่มแต้มมันเอง โอเคผมแล้วก็มาดูที่ quest รายวันนั่นเองครับผมนะ ซึ่งนี่ก็เป็นภารกิจประจำวันผมนะ ที่เราสามารถมาเล่นได้ทุกวันนี่ผมนะ ซึ่ง เราก็ต้องชนะผมนะใน ClanFightChallenge นะผมนะ ซึ่งคือเราเล่นอีเวนต์นั่นเองครับผม ก็ชนะไปครับผมนะ5ครั้งแล้วก็10ครั้งผมนะ ก็ได้รวมๆแล้ววันหนึ่งครับผมนะวันละ3,600แต้มเองผมนะ ซึ่งก็แนะนำให้มาเล่นอันนี้ทุกวันนะผมนะในครบละ10ครั้งนั่นเองผมนะ ก็มาดูที่ของ Time Limited กันบ้างครับผมนะ ซึ่งถ้าเราไปถึง stage ที่5 stage 10แล้วก็15ผมนะเราก็จะได้ ซองการ์ดนะผมนะ ของเดือนนี้นั่นเองครับผมนะ เป็นซองของไลกูกุยนั่นเองครับผมแล้วถ้าเกิดเราไปที่ stage 20ได้ผมนะ เราจะได้ sleeve เป็น ของนี่ครับผมนะ ของ Ultimate Riser กอรี่แฮนนี่ครับผมนะ ก็ถ้าเกิดเราเจอแบ็กเวนกาโร่ครับผมนะ แล้วเราสามารถเอาชนะได้ผมนะ1ครั้ง5ครั้งก็10ครั้งผมนะเราก็ได้ตัว sleeve ไปอย่างละ5อันนั่นเองผมนะ รวมแล้วได้มา15ตัว sleeve เลยนั่นเองผมนะแล้วเรามาดูที่ร้านค้าของอีเวนต์นี้กันบ้างครับผมนะ ซึ่งก็แล้วก็มันจะมีร้านค้านะผมนะ และนี่จะเป็นร้านค้าใหม่ครับผมนะ ของอีเวนต์นี้เองผมนะ ซึ่งการ์ดที่มาครับผมนะ ก็จะมาจากเสียงก็จะเป็นชุดการ์ดที่6ครับผมนะ ของ GPT 6นั่นเองครับผมนะ ของเพราะว่า ก็ยังมีร้านค้าเก่าด้วยครับผมนะ ซึ่งนำมาให้ได้เหมือนกันผมนะ ซึ่งถ้าใครเล่นอีเวนต์ของว่าเขาได้ไม่ทันก็อยากได้การ์ดเก่าก็มาสามารถแลกได้นี่ผมนะ ที่ร้านค้าแคนเมทัลรีซูนั่นเอง ซึ่งนี่กับผมนะแล้วก็จะมี sleeve ให้ด้วยนะครับผมนะ ซึ่งถ้าใครไม่อยาก และการอีเวนต์นี้ของผมนะ ก็จะมี sleeve ผมนะ เป็นลายของเมโลไคเซอร์วิกเตอร์ผมนะ แล้วก็เป็นลายของซีเมเลอร์อามาเรโอเองครับผม แล้วก็ยังมีซองการ์ดแรกด้วยครับผมนะซึ่งถ้าใครไม่อยากแลกการ์ดผมนะไม่แลกซองการ์ดได้ แล้วก็ตัว sleeve ด้วยนั่นเองครับผม โอเคผมเรามาดูที่สกิลการ์ดบ้างของผมนะ เราจะมาเริ่มที่เกรดซีผมนะ GR ของครั้งนี้กันเลยครับผมนะ ก็มีชื่อว่า m e l o Kaiser Victor เองครับผมนะ ซึ่งก็มีสกิลนะครับผมนะ เมื่อลงมาช่อง vanguard ผมนะ G Persona Blast ผมนะ ได้รับ2ความสามารถเองผมนะ ความสามารถที่1เมื่อนี้โจมตี hit vanguard ผมนะแต่ในการคูณ1ใบแล้วก็ได้รับพลังบวก3,000จบ turn นั่นเอง แล้วก็ทีที่2ผมนะ เป็น G Break 3นะครับผมนะวันนี้นี่โจมตี vanguard stand rear guard ของคุณ1ใบ ต่อไปผมก็เป็นเกรด3ระดับที่แรกผมนะ เป็น Ultimate Riser กอริแฮนนี่ครับผมนะ ซึ่งก็มีสกิล Legion นะครับผมนะ Legion คู่กับ Dual Flare หรือว่า Speed Star ได้ผมนะ สามารถ Legion ได้เลย ถึง2ใบเองครับผม ก็สกิลช่อง vanguard นะครับผมนะ เมื่อในการ์ดที่มี Raiser ของคุณผมนะ stand ขึ้นด้วยความสามารถของการ์ดถ้าอย่างนี้อยู่ในสภาพ Legion นะครับผมนะ ในการ์ดที่ stand นั้นพลังบวก5,000อยู่แบบ turn ก็อีกสกิลนึงครับผมนะช่อง vanguard ถ้าเกิดคุณมี unit ไปอื่นแถวตั้งตรงกลางผมนะ soul blast 1พลังบวก2,000 Extreme Battler เดนชาร์ก ที่ช่อง rear guard จีเบหนึ่งรัส โอเคความสามารถรัสนี่คือก็จะเป็น keyword ของแคโนวาผมนะ ที่มาในชุดนี้เองผมนะ รัสคือความสามารถผมนะ เมื่อ ตัวเองผมนะถูก stand ด้วยความสามารถของการ์ดนะครับผมนะ ก็เราก็จะได้รับความสามารถเพิ่มเติมนั่นเอง ซึ่ง ไดชาร์กก็มี skill ว่าผมนะรัสนั่นเองผมนะ เมื่อนี้ถูก stand ด้วยความสามารถของการ์ดผมนะ ก็ได้รับความสามารถผมนะ เมื่อ อยู่นี่โจมตี hit Vanguard ผมนะ counter blast หนึ่งเลือก rear guard ของฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบครับผมนะ ก็ที่สองครับผมนะลงช่อง vanguard ผมนะ soul blast หนึ่ง counter blast หนึ่งดูการ์ด5ใบผมนะ หาการ์ดที่มีความสามารถ Rush ขึ้นมือหนึ่งใบ Extreme Battler อาบาเรลที่ช่อง rear guard จีเบกหนึ่งเมื่อลงสนาม ถ้า vanguard คุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าที่มีคำว่า Victor soul blast หนึ่ง counter blast หนึ่งยิงพลังบวก2,000แล้วก็ได้รับความสามารถเมื่อนี้โจมตี hit Vanguard stand rear guard ของคุณหนึ่งใบ พลังบวก3,000จบ turn ชิโนบีไรเซอร์ ที่ช่อง rear guard หนึ่ง turn ในการที่มีคำว่าไรเซอร์ที่อยู่ในแถวด้านอยู่นี้ stand ดูการ์ดสามใบบนสุด แล้วก็ถ้าเป็นไรเซอร์ทั้งหมดผมนำการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ ที่เหลือนำลง drop zone แล้วก็ถ้าเกิด ไม่ใช่ไรเซอร์ทั้งหมดผมนำการ์ดทั้งหมดลง drop zone ไป คริสตัลเดวิลที่ช่อง vanguard จีเบรกหนึ่งวันนี้โจมตี vanguard counter blast หนึ่ง stand rear guard คุณที่มีความสามารถ Rush หนึ่งใบ และยูนั้นได้รับความสามารถ วันนี้โจมตี hit Vanguard stand unit นี้ แล้วก็คิวสองผมนะลงช่อง vanguard soul blast หนึ่ง counter blast หนึ่ง rear guard ของคุณหนึ่งใบได้รับความสามารถผมนะเมื่อ unit นี้โจมตี hit Vanguard ผมนะ stand rear guard ของคุณหนึ่งใบพลังบวก2,000จนจบ turn Ultimate Riser Speed Star คือช่อง rear guard หนึ่งครั้ง turn ถ้า vanguard คุณเป็น Raiser และอยู่ในสภาพพิเจียน counter blast หนึ่งมีรับพลังบวก3,000และรับความสามารถ เมื่อนี้โจมตี hit Vanguard stand rear guard ไปอื่นของคุณหนึ่งใบ บิสเตตี้แจ็คลอดคือช่อง rear guard นี้ลงสนามถ้า vanguard คุณเป็นบิสเตตี้ counter blast หนึ่งที่ได้รับความสามารถ เมื่อนี้โจมตี hit Vanguard stand rear guard ที่มีคำว่าบิสเตตี้ของคุณหนึ่งใบ และอยู่นั้นพลังรองบวก3,000จบ turn มาสเตอร์กังฟู ที่ช่อง rear guard Rush เมื่อถูก stand ขึ้นความสามารถของการ์ดนี้รับความสามารถที่ช่อง rear guard เมื่อนี้โจมตี hit Vanguard counter blast หนึ่ง stand rear guard ไปอื่นคุณหนึ่งใบได้รับพลังบวก3,000จบ turn Extreme Battler มายากี้ที่ช่อง rear guard จีเบรกหนึ่ง ช่องกลางคุณเป็น เกรดสามสูงกว่าที่มีคำว่า Victor ยืดไปอื่นของคุณที่อยู่ในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้ได้รับความสามารถ Rush Vanguard rear guard ในครั้ง turn เมื่อถูก stand ขึ้นด้วยความสามารถของการ์ดยืดแถวตั้งเดียวกันกับนี้ได้พลังบวก 4,000จบ turn Extreme Battler คาบูตอนที่ช่องเลกการ์ดจีเบหนึ่ง โมนี้บูสฮิตแวนการ์ดคาร์บาร์หนึ่งสไตล์การคูณหนึ่งใบพลังบวก2,000ก็คิว2อยู่นี้สามารถถูกท้ายด้วยความสามารถของการ์ด มิวเคิลเซริกเข้ากล้องแวนการ์ดจีเบกหนึ่ง วันนี้โจมตีฮิตแวนการ์ดคาร์บาร์2สไตล์การ์ดของคุณ2ใบในน้ำพลังบวก2,000จบเทิร์น คิว2ช่องแวนการ์ดโซบัสหนึ่งคาร์บาร์หนึ่ง เลขการของฝั่งข้ามหนึ่งใบ แล้วก็ อีทาริกาที่มีพลังน้อยกว่าคุณเลือกหนึ่งใบ เบบี้เฟกนาคิซัส วิชอริกาจีเบกหนึ่งรัสมีถูกสแตนขึ้นมาของการ์ดนี้ได้รับความสามารถ นี่โจมตีฮิตแวนการ์ดโซชาร์จหนึ่งเข้าไปชาร์จหนึ่ง เจตี้ฮอร์เนตฮอกริกาทำการคุณเป็นบีซิตี้โซบัส2และชนิดนี้ เลือกเลกาดเองคุณที่เป็นบีซิตี้คุณหนึ่งใบพลังบวก5,000จบเทิร์น เนจี้เกิลคิวช่องรีการ์ดชิปหนึ่ง นี่บูทฮิตแวนการ์ดน้ำนี้ก็เข้ากองการ์ดและสไตล์การของคุณหนึ่งใบ วิสเดตี้เกดิเตอร์ คิวช่องรีการ์ด ในช่วงบัตเตอร์เฟลของคุณ บริการที่มีคำว่าบีซิตี้ของคุณสแตนขึ้นมาแล้วนี่เข้ากองการ์ดแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ Perfect Reset 2.99 เกี่ยวข้องรีการ์ดจีเบกหนึ่ง น้ำนี่ก็เข้ากองการ์ด เลือกการ์ดคือคุณหนึ่งใบรับความสามารถรัสหนึ่งครั้งหนึ่งเทิร์น เมื่อถูกแซงขึ้นความสามารถของการ์ดพลังบวก5,000จนจบเทิร์น เทอร์โบไลเซอร์คัสตอมที่ช่องรีการ์ด ทำการคุณเป็นไลเซอร์ สามารถคาร์บัสหนึ่งในไทยยูนี้เลือกการมีหัวไลเซอร์คุณหนึ่งใบรับความสามารถ เมื่อบรรยากาศของคุณโจมตีสแตนอยู่นี้ ถ้าสแตนพลังบวกพันจนจบเทิร์น คาตาน่าไลเซอร์ คิวช่องรีการ์ด ยืดทั้งหมดที่อยู่ท่าเด็ดตังอยู่นี้ที่คำว่าไลเซอร์ได้รับความสามารถ วันนี้โจมตีฮิตแวนการ์ดคาร์บัส2จั่วการ์ดหนึ่งใบ คูมาเดสทรอยเยอร์ กล้องเรกาดในแถวหน้ารัสวันนี้ถูกสแตนขึ้นด้วยความสามารถของการ์ดยีพลังบวก5,000จบเทิร์น เดมเนนคิด ข้องเรกาด ของคุณที่มีความสามารถรัสสแตนขึ้นถ้าตั้งกับยูนิตนี้ สแตนยูนิตนี้ โอเคผมแล้วนี่ก็คือ การรีวิวทั้งหมดของแกนไฟเลนโนวาเกปเปอร์เองครับผมนะ ซึ่งถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็มาผมมาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมนะโอเคผมนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับผมนะเพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมนะ ซึ่งโอเคก็สำหรับแคนไฟเลน โนวาเกปเปอร์ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ